เร็ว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 
ไปเลย
เฮ้ย
อุ้ย อยู่ไหนอีหนูสวยสวยลูกวะ
จ้า
เอาเฮ้ยเฮ้ยอ้อโหสะดุดล้มครับ เฮ้ยไป เอาเฮ้ยไปคนครับเฮ้ยไป เฮ้ยว้าว
เอ้า ไอ้ห้าเลย
เฮ้ยไป โอ้
เหมือนมึงสนุกกันนะ เหมือนมึงชอบไม่มีพี่ในหมู่บ้านนะ เฮ้ยลูกเต้าสวย สวยก็อยู่ไกลแม่เป้าลูก
อยู่
เออมึงกอดแม่ไว้ในนั้นนะ
ได้เลย
เออกอดไว้
ได้
กอดกอดในนั้นเลยกอดในนั้นเลย
ได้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 
อืม เรามากันกี่คนในสี่
แล้วมันก็เจ็บ
เจ็ดคนใช่ไหม
ใช่
ลองนับดูเพื่อคาดคนใดคนหนึ่งไปจะได้รู้
โอเค
กูเป็นหัวแถวกูเริ่มก่อนนะ
เออ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ห้า หก
เจ็ด อ้าวนี่ไง
อ้าว
แปด
เอาอย่างนี้ต้องเจอ
เอาเลย
เนี่ยชิบหายอีพี่ชิบหายอีพี่เวนอีพี่ชั่วไปพวกเราไป
ครับ โอ้โห เกินมาคนหนึ่งครับโอ้โหนี่ โอ้ เฮ้